สวัสดียามแลงครับ บรรยากาศหลังเลิกงาน ตลาดสี่ขวาพัฒนา ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับ
มีแกงเมื่อวานนี้อยู่
เอ้ยอยู่ไหมเอาข้าวเหนียว
แล้วข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็กินได้ปะโอ้ยวันนี้ลูกดีอ่ะ
ไม่ได้แกะนะเนี่ย
เอาป่ะแม่
หาทำทาง
ไม่เอาวะ
แล้วคนนี้คือ หนูขอน้องเขา
เดี๋ยวเขา
ลูกนี้แก่มาก
ว่าจะสแกนให้ เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้สแกนแม่จ่ายก่อนเพราะถ่ายคลิปอยู่
650นะคะจ้ะ ลูกนี้ก็เนื้อดีแต่โครงใหญ่
ตลาดสี่ขวาพัฒนา ไม่เอาลูกไง
เขาไปเที่ยวกันวันนี้เที่ยว2 วันไปอะไร
สอง สาม
อะไรนะวิลล่าอะไรสักอย่าง นั่นแหละเราก็ไม่รู้จักว่าเขาบอกนครนายก เนื้อเดียวกันเลย
อันนี้ได้ อันนี้ได้ทุกภูเลยแต่มาภูไม่ใหญ่มีภูใหญ่อยู่อันเดียว
มันเป็นภูแบบนี้ทุเรียนวันนี้
ไม้
ลองอันนู้นมาเอาสักภูไหมล่ะ ลองอันนู้นมาแกะสักภูไหมล่ะ อยากรู้ เหลืองมากเลยน่ะ เออ วันนั้น แฟนเขามาเขารักกันมาดีๆเนี่ยจะทุเรียนจะทำให้ตีกันก็ได้ ผู้หญิงกินหาผู้ชายกินสุกแล้วผู้ชายเรียกสุกผู้หญิงงอนเลย
ตลาดสี่ขวาพัฒนา บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานครับผม
แล้วคนถ้าไม่กินสุกแล้วมันกินไม่ได้เลยนะ
อยุธยาครับ
ชายบอกเอาอันนี้ นี่
แม่นางฟ้าตัวน้อยจะซื้อทุเรียน
สั่งไอ้โมก็ไม่เอามาให้โดยเด็กไม่เอามา
ผู้ชายคนนั้น
เราไม่เอา
ที่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
เอาเถอะเอาลูกแม่ ให้เจ้าลูกไง
มาลูกนี้แหละ
ใช่แล้วมันเห็นแค่ตัวนะเป็นจะเอาแบบไอ้ที่หามัน280มันไม่เอามันบอกเยอะแล้ว
อันนี้มันได้แค่ 3 ภู
คือว่าถูกใจตัวเองแล้วไง
แต่ภูนี้ภูเบลเลอร์เลย
ฮะ
แล้วผู้หญิงก็เดินงอนแป๊ดแป๊ด
ไหน
แต่ภูนี้ภูเบลเลอร์เลย
แป๊ดแป๊ด
เอาเนี่ย
อันนี้แหละเอาเนี่ย
เอาลูกนี่นะ
ใจอ่อนนะเนี่ยมัน เพื่อนนะการ ว่าจะไม่แกะไม่แกะ ใครเอากินพรุ่งนี้
กินพรุ่งนี้
อืม
กินไม่ได้แล้วหน้าแดง
พรุ่งนี้กินตอนเช้าวันนี้กินไม่ได้กินเหล้าแล้วเดี๋ยวมัน
เอาไหมจับไว้
เอาไปกินพรุ่งนี้
หน้าแดงแล้ว
นี่ก็ดี อ่ะกินพรุ่งนี้นะ ดันไปนึกอร่อยกินวันนี้นะ300อ่ะตุ๊กพอ
ผ่ากันหน่อยดิเอาสักหน่อยสักหน่อย
บรรยากาศดีๆ
เดี๋ยวผ่าไม่เป็นไม่รู้จะไปผ่าแบบไหน
ตลาดสี่ขวาพัฒนาครับ